นะเราก็จะเปลี่ยนจากโช้คอันนู้นที่ไม่ได้กลึงมาเป็นโช้คอันนี้ที่กลึงนะ แล้วก็ใส่ได้เลย เห็นแบบ ปึ๊บ โอเค สวัสดีครับพบกับผม Mos นะครับที่ช่อง Mos Marquze วันนี้เราก็มาอยู่กับซีรีส์ปั้นตอรอ59ชัก5อีกแล้วครับไอ้เหี้ยกูเริ่มจะเหนื่อยแล้วเนี่ย หลายติดกันหลาย EP แล้วนี่ก็เราจะมาเปลี่ยนชุดหน้านะ นี่เอาไปใส่เป็น พวกโช้คกลึงพวกนี้นะ แล้วก็ อันนี้เราตัดแกนโช้คมาแล้วดูดิมันจะสั้นกว่าเดิม ทำให้เราโหลดแบบ ไม่ต้อง หวะ บางโคนอ่ะมันจะสวยกว่าที่หวะนะโอเคแล้วก็จะ ถอดล้อแล้วกันเพื่อจะเปลี่ยนโช้ค แล้วเราใส่บางโคลนด้วยนะ ก็จะทำการถอดล้อ ถอดล้อปึ๊บ นั่นนะ ต้องหาอะไรมาลองอ่ะ
แต่ว่าอยากมาจากหลาน เสร็จแล้วเนี่ยใส่แป๊บเดียว
ระหว่างถ่ายลูกค้าก็มา
ผมมาถึงพอดีเลย
นี่ยางเราเริ่มออกแล้วนะเนี่ยกว่าจะปั้นเสร็จ เก็บอุปกรณ์ตั้งล้อให้ดี นี่ต้องถอดปั๊ม เราจะถอดแค่น็อตที่อยู่กับปั๊ม2ตัว โอ้ไม่เฟรมแท้เรา ถ้าสังเกตผมทำเฟรมตกบ่อยมากเลย แต่มันก็ยังไม่เป็นไรนะเพราะมันคือของแท้ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราลองแหวนได้ตัวหนึ่ง จากคลิปนู้นใครไม่ดูก็
ทำอะไรลูก
ย้อนไปดูได้นะ
อ๋อ ได้เลยแป๊บนึงครับ
ได้เลยใจเขาทำงานอยู่ลงจัง นี่ก็มัดย่อมเลยครับ
เดี๋ยวเราจะยิงตัวนี้แล้วดึงโช้คออกมาต้องใช้บล็อกลมตัวนี้
มันจกไปนั้น ไปที่แปดตรง
ตรงไหนครับ
แดงนั้นต้นไม้รวมรถติดแต่พวก
พอยิงปุ๊บเขาก็ร่วงเลย เห็นไหมเห็นปะ ยิงปุ๊บโช้คร่วงเลย เห็นไหมยิงปุ๊บโช้คร่วงเลย สองอันเก็บไว้เดี๋ยวเราเอาอันใหม่มาใส่แล้วก็เดี๋ยว เราจะติด
นี่มีกลับไปรถมั้ยเนี่ย
บางคนหน้ากับบางคนหน้าตัวหลังนะที่เป็นสีดำเนี่ยนะชิ้นเนี้ย
เอาไม่ใกล้
กับบางคนหน้าชิ้นนู้น
เอาพริกแดงใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็
ป่านนี้พริกแดงไอ้หัวเจ้า
มาติดกันนะครับโอเค
พริกแดงจบ โอ้
ก็เดี๋ยวเรา
น้ำ
ตัดเซตตรงนี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาถ่ายแบบนั้น แล้วเราก็จะเปลี่ยนจากโช้คอันนู้นที่ไม่ได้กลึงมาเป็นโช้คอันนี้ที่กลึงนะ แล้วก็ใส่ไปได้เลย เห็นแต่ ปุ๊บ พอเราเห็นว่ามันพอดีนะแล้วก็ ใส่น็อตยิงได้เลยนะ เอ๊ะ บล็อกมัน บล็อกลมไม่มีแรงนะเดี๋ยวเราก็รอลมหน่อย เฮ้ยมันเปื้อนได้ไงวะ แต่เห็นบางคนบอกว่า เราสามารถกดลงไปอีกนิดนึงแต่ว่าผมว่าพอแล้วแหละ เราก็สติจูดนะเราก็ไม่ได้ต้องตัดมาอะไรมากมาย แล้วทำไมอันนี้มันไม่เข้าวะ เราต้องโยกใหม่นะ นี่แล้วพอเข้ากันแล้วเราก็ยิงกันเลย โอ้ลม แม่ง มีแรงยิงแล้วเดี๋ยวเราต้องรอก่อน โอเคเดี๋ยว เราไปยิงใหม่ น้ำปลาคอไปก่อน เนี่ยโหลดแบบยิงน็อตได้2ตัวเลยนะมันจะปลอดภัยกว่า ลมได้ ต้องรอลมอีกที แล้วใส่ โช้ค ไอ้แม่งหล่อกว่าเดิมเยอะเลยว่ะ ผมว่าน็อตน่าจะยาวไปสักหน่อยนึง แต่ถ้ามันไม่ติดอะไรก็ยังใช้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องตัดนะ ตัดจะไม่สวย มาดูดิโคตรสวยเลย พอมันได้อะ กับตู้กับโช้คคือมันสวยมากเลย นะ ดูเลยว่าลมยิงได้ ยังนะเราต้องรออีกแป๊บนึง ถ้าเราใส่บางคนตัวหลังไป มันก็จะยิงน็อตไม่ได้ อ๋อ ใช่มันยิงไม่ได้ เราต้องรอลมเต็มก่อน โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ลมเต็มกันเนี่ยลมเต็มแล้วนะเราก็ยิงไปเลย กันตายนะกันตาย ทางลมดังเลยยิงเท่านี้
ฮะ
แล้วจะมีบูทนะ
เครื่องนั้นน่ะเหรอ เดี๋ยวจะไปดู
ใส่กับน็อต
ที่บ้านไงดึงไม่ติดอยู่เหมือนกันไอ้เครื่องใหม่ที่ว่าซื้อมาแล้วตัดหญ้า เอาไว้ หลายเดือนเลย ฮะ ของผมมันอยู่ที่บ้าน ดึงเมื่อเช้าจะทำได้จะดึงลองตัดหญ้าเดี๋ยวดึงไม่ติด เลยปล่อยไปก่อนเลยไม่ทำเลย ทำแต่น้ำมัน ไอ้พวกไอ้ คาบูว่ามันน้ำมันมันดูดนะ
ต้องใช้ตัวพีขันได้ป่ะ น่าจะได้
จะไปดูดน้ำในสระ
แล้วก็ใส่บังโคลนหน้าเลยนะครับผม มีกิฟ แบบ
ต้องดู
ฮอนด้าเหมือนกันตัวนี้แพงมาก
ไอ้ ต้องขุดไอ้นั่นหน่อย แล้วก็หาไม้วางหน่อยเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เหยียบสายแตกอีก
น็อตเราไปไหนแล้ววะที่เราเตรียม
มันไม่ใช่
ยังไม่ใช่ เดี๋ยวหาน็อตก่อน
ตัด
นี่เราหาน็อตใหม่มาแล้วนะ
มันออกเยอะ
แล้วลอง ใส่ดู ไอ้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ขึ้นมาหลายเกียร์
หม้อไฟยังไม่ลงให้เช้ารับไฟลองหาว่าตัวนี้เราก็ได้ให้เขากดที
แล้วก็ นี่น็อตข้างๆเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนน็อตเป็นน็อตทองนะ ใส่มือกับมือพอตึงเดี๋ยวเราค่อยใส่กับกุญแจ ใส่น็อตเบรก เรียบร้อยคันนี้ ร้อยนะ เราก็ขันเรื่อยๆขันเร็วไม่ได้นะมัน ติด ใส่ล้อได้เลยครับผม เต็มแล้วสองตัวแม่ โอเคนะครับแล้วก็เสร็จไปแล้วกับเซตหน้า ก็เป็นการอันจบ EP นี้เป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วก็พบกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม